สวัสดีค่ะ พ้อกันกับแม่ต้อยอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะแม่ต้อยแสงทองฟินแลนด์เนาะค่ะ มื้อนี้ก็คือเก่านั่นล่ะพี่น้อง เจ้าจอมโวยวายข่อยเบิ่งติล่ะพุ่นว่าแต่ได้ยินเสียงข่อยเนาะค่ะพี่น้อง ไปค่ะ ไปเบิ่งว่า ไปปล่อยเพิ่นออกจากกรงเนาะค่ะเนาะ โอ้ย โวยวายเอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ไอ้สมคิด ไอ้สมคิดก็มาไอ้สมคิดอยู่ข้างนอกค่ะมื้อนี้ วาง สมคิด วาง จอมโวยวายข่อย จอมโวยวายข่อยพี่น้อง จอมโวยวายข่อยอยู่กับ ไอ้เต้ อยู่กับไอ้เต้ เศร้าโวยวายก่อน เศร้าโวยวายก่อน เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเสียวออกเบิ่ง หามโวยวายเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งอ้ายเบิ่งอยู่มื้อนี้อยู่ครบทีมพี่น้อง โวยวายก็มัวแท้ว่า ไอ้หยุด เบิ่ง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  จอมโวยวายของข่อยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งสิปล่อยออกเศร้าโวยวายก่อนหมู่จังว่าโวยวาย เดี๋ยว เบิ่งไอ้สมคิดก็มานั่งเฝ้า นั่น มื้อนี้อยู่ครบทีมเลยพี่น้องสามตัวเลยเบิ่งไอ้เต้ผุนเฮ็ดเซเวอยู่ผุน ไอ้เต้ยังมาโวยวายคือเจ้าของ เดี๋ยวเบิ่ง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 แม่เห็นบอยออกไอ้เต้ทำมาลูกเต้เต้ทักทาย FC เนี่ยทักทาย FC เนี่ยล่ะเต้เต้ เต้ เต้สิขุมเต้ ผุนผุนเบิ่งไอ้เต้ยังบ่ดื้อไอ้เต้ยังบ่ฮ้องเจ้าของจอมโวยวายเลยจอมโวยวายเลย ออกมา หาทางออกเอาเอง หาทางออกเอาเอง ออกมาดิล่ะ ออกมา <laughs> ไปก็ละทาง <laughs> ห้องนะ ห้องอยู่แต่เช้า นั่ง แล่นมาแล้วแล่นมาแล้วแล่นมาแล้ว ใส่ความสามารถออกติล่ะ ใส่ความสามารถออกแล้ว <laughs> เห็นไหนออกแม่ นั่งบ่กล้าออก <laughs> นั่งแลบลิ้นเจเลเฮ็ดหยังอยู่หั่นบัดเดียวออกมาติล่ะ ออกมาติล่ะ <laughs> หิว หิวจอมซน <laughs> หิวจอมซน ใช่ล่ะไอ้สมคิด สมคิด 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 เอาก็เงียบไปเงียบมันแถบัดนี้ หืม คือเงียบไปเงียบมันแถบัดนี้ มาที่หลักคุณชาย จอมซน เอา <laughs> เต้เต้ไปเต้ เต้เต้เต้ออกมา มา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 เต้เต้ คุณชายเต้ก็อยู่ในบ้านพุ่นพี่น้อง <laughs> เมียดจีรีบันบ่ออกมาจักโต เขาบ้าน <laughs> บ่ออกมาจักโตเลย <laughs> แนมไปทางเดียวกันหมดอรวดบัดนี้เอาซ้อมอีหยังฟังอีหยังหวะ <laughs> ฮะ สมคิด เจเดียว เจเดียว เจเล <laughs> เฮ็ดเล่มเลอยู่แถวบัดนี้ <laughs> เต้ เขาไปนอนเสืออยู่ในเฮียนพุ่น เลเลเดเดเตียว เริ่มปิดไฟเดี๋ยวปิดไฟให้ก่อน มาเต้ มาเต้ เต้ อะเต้ออกมาแล้วเต้เต้ออกมาแล้วเต้ เต้ออกมาแล้วครบครบครบทีมครบทีม เอาเริ่มปิดไฟเดี๋ยวปิดไฟให้ก่อน ก็จะหิวน้ำคักแต่บัด อาเด ดะ เห็นหมูอยู่ในบ้านเจ้าของบ่อยากเข้ามาเฮาหมู เอาเขาไปนอนในบ้านอีกแล้ว อ่ะ เต้เขาไปนอนในบ้านอีกละเต้ เต้บ่ออกมาบ่ เต้อยู่ในหันเย็นสบายบ่ จอมซนนี่ จอมซนนี่หยอกหมู่อย่างเดียว เต้ผู้สุขุมนอนอยู่ในบ้าน เต้บ่ออกมาบ่เต้ ลานอนอยู่ในหันบ่ ส่วนคุณชายจอมซนคือเก่าล่ะพี่น้อง ซนคือเก่า เต้เต้ อะเต้เต้ คุณชายจอมซนข่อยนอนอยู่ในบ้านเซ้ยพี่น้อง บักลาบ่ออกมาบ่ หืม นอนอยู่ในบ้านเฉย ใช่ล่ะ คุณชายข่อยไปใส่ล่ะ ค่ะเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวแม่ต้อยก็ ขอตัวไป เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดอาหารเฮ็ดหยังมาให้เพิ่นก่อนเนาะค่ะเนาะไปใส่บุคุณชายจอมซนข่อยแล่นไป ใส่บุญเนี่ย ไปละพี่น้อง เดี๋ยวจังมาพ้อกับแม่ต้อยใหม่เนาะค่ะตอนให้อาหารน้องเนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง เบิ่งลูกชายจอมดื้อข่อยโอนอัวพี่น้อง โอนอัวหยังติ เพิ่นเห็นกบค่ะ <laughs> ลูกชายข่อย <laughs> มานั่งเฝ้ากบเพิ่นสิว่าอีหยังนี่อีหยังนี่เพิ่นสิว่าเด้นะ <laughs> แง้งหู ได้ยินเสียงกบเต้น แง้งซ้ายแง้งขวาอยู่ เออหรือย่านบ่ย่านบ่ย่านบ่เออ เออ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  บ่ย่าน บ่ย่านบ่ย่านเลย บ่ย่านเลยมีแต่สิ นี่มีแต่สินั่นหยอกมีแต่สิสวบ ว้าย บ่ย่านเลยติจับตัวเป็น <laughs> กบพี่น้อง เว้ย ใจอ้ายเนี่ยมาเบิ่งอ้ายสิแล้ว อ้ายไปไสนอไอ้เต้ไปไสนอ เต้เต้ เอาเบิ่งไอ้เต้เร็วไอ้เต้เฮ็ดหยังพี่เร็ว ไอ้เต้ทำอะไรครับ เต้นอนครับเต้นอนในห้องแอร์ครับ นอนในห้องแอร์พี่น้องบ่ออกไปไสเพิ่นดินดักดักบักลาเย็นทำบ่ลูกลาเย็นทำบ่นอนในหันล่ะคันเย็นก็นอนในหันล่ะบ่ต้องออกมา ค่ะทางในนี่ก็มีเทิงพัดลมมีเทิงแอร์เนาะค่ะ แน่สิออกไปไสล่ะซั่นแม่มาเบิ่งซื่อ ฮันดาเดียวเดียวฮันดาเดียวเดียวลูกชายรอลูกชายรอ อ่ะ อ่ะ ลาสิไปไส หืม ลาสิไปไส ฮันแนวฮันแนวฮันแนวฮันแนฮันแนย่างนำย่างนำเอา เอาย่างนำ ย่างไปไสก็ย่างนำบัดเอา ฮะเอ้ย เอ้ย อ่า เฮ้ยลูกชายล่ะแม่เอ้ยอันนี้ลูกชายจอมซนอันนี้ลงชายจอมขรึมนะเฮ็ด เต้เอ๋น่ะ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  แน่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 เบิ่ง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 ล่ะเบิ่ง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 โอ้ยอย่าแม่นเข้ามาใกล้แม่เอายับไปยับไป ไปล่ะยับไป หิวจอมดื้อเฮ็ดหยัง ฮะ โอ้ยจะแม่นมาใกล้แม่ ปุ่นจอมขี้ดื้อไปป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่แต่กับกบพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ มาเด้อ นั่งลงเต้เต้นั่งลงลูก เต้นั่งลงเต้ นั่งลงนั่งลงนั่งลงหลานนั่งลง นั่งลงเร็วๆเต้นั่งลงนั่งลง นั่งลงก่อนอย่าเว้ายากเร็วนั่งลงหลานนั่งลง ปุ่นไปเบิ่งไปเบิ่งน้อง คุณชายจอมซนข่อยนั่งเฝ้ากบ จ้านั่งลงลาเต้ เต้นั่งลงเร็วลูกเร็ว นี่แหละค่ะพี่น้อง ตอนที่สายๆมาแน่ก็สิย่างพากันย่างเล่นป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนเล่นอยู่นำหมู่นี่ล่ะ แม่ต้อยไปนั่งอยู่ซ้ายก็มาป้วนเปี้ยนนั่งอยู่นำ อย่าไปดื้อไปหาอ้ายพุ่นไปพุ่นไปหาอ้ายพุ่นไป พุ่นอ้ายไปห่มบักม่วงล่ะไปมาเด้อมาเด้อมาเด้อมาห่มบักม่วงเด้อมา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 พี่มาเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยว เหี่ยวไปห่มบักม่วง ห่มบักม่วงห่มบักม่วง อะไรห่มบักม่วง เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  อ่ะพี่พี่ พี่มา เหี่ยว เหี่ยวพี่มาเหี่ยว พุ่นล่ะป่วนเปลี่ยนอยู่พุ่นพี่น้อง มาเด้อ มาลามา เต้พี่เต้ เต้ บ่มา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  พุ่นพุ่นไปเล่นอยู่พุ่นไปเล่นอยู่พุ่น ไปขุดดินเล่นอยู่พุ่นละ อย่าไปเด้อเราอย่าพาน้องไปพุ่น เต้พาน้องไป เต้ เอามาสามหนุ่มเลยบัด มาครบสามหนุ่มเลยบัดนี้ ครบสามหนุ่มเลยพี่น้อง พากันกินข้าวแล้วแล้ว วังหนึ่งหันมัน ค่ายากแม่ต้อยก็ลืมบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนกินข้าวเนาะค่ะกินข้าวแล้วสามหนุ่มเต้มาหาน้องพี่มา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 พาน้องเล่นอยู่พี่มา สามหนุ่มค่ะ สามหนุ่ม สามหนุ่มเล่นดิน นี่ก็จะเป็นที่ดินหม่องเพิ่นเล่นเนาะจ้า เอาไอ้เต้ไปไสละบัดนี้ นี่ล่ะเพิ่นก็จะนอนเล่นกันอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง อย่าหยอกอ้าย <laughs> สมคิดสมคิดบ่คือไอ้เต้เด้ สมคิด ว่าแต่น้องหยอกหือโลด <laughs> อ้าย ค่ะพี่น้อง บัดนี้แม่ต้อยก็จะ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าแม่ต้อยก็จะได้ไปเฮ็ดอย่างอื่นอีกเนาะค่ะเพราะว่า แม่ต้อยเอาข้าวมาให้น้อง หิวแล้วก็น้องเต้แล้วก็สมคิดเนาะค่ะเอาข้าวเพิ่นกินแล้วบัดแม่ต้อยก็จะไปเฮ็ดภาระอย่างอื่นเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยเด้อค่ะอย่าลืมเด้อค่ะอย่าข้ามโฆษณาของแม่ต้อยเด้อค่ะเพราะว่ากำลังใจแม่ต้อยเด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะซะก่อนเนาะค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ อย่าเฮ็ดน้อง